ไป เข้าอีกแล้ว มีอาการอีกแล้วครับ
โอ้ย
เบาหน่อย
เสร็จ
มาแล้ว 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 สวัสดีครับนานาครับ วันนี้มาออกหมายครับ วันนี้มาตกหน้าดินนะครับ วันนี้น้ำขึ้นนะครับ ลมก็แรงนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ผมก็มากับนาวุฒินะครับ ผม นี่ครับ นาวุฒิครับ ครับเล่นครับผมเล่นชิงหลิวนะครับ วันนี้เล่นระยะไหนครับวันนี้ ผมเดี๋ยวมารอชมกันครับว่าวันนี้จะได้คนละกี่ตัวแล้วครับ วันนี้ ผมเล่นหน้าดินนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ชมกันครับ
ผมว่าเป็นหางแดงหรือกระแห่ แม่มันค่อยๆ เห็นบ่ เห็นบ่
ช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ด
นี่ขนาดนี้ได้นี่
ข้างมือแล้วเว้ย
ว่างว่างครับ โอ้ย ปลากระแยง
ปลาดึงตกน้ำไปเลย ตกน้ำดีบ่ น้ำอะไรเนี่ย อุ้ย ผิวทำไม
มันจะหันแนวอุ้ย เจ็บเดียว
อุ้ย งามเลย อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว
นั่นนั่น ส่งอยู่แล้วนะ โอ้แล้วเนาะ บ้านลมยังคือโยกไปทางนั้น นั่น
เบา
อู้แม่งามเลยว่ะ
แยงแยงครับ แล้วครับ
นะครับแยงก็แยงนะครับนะ
สวยเลยนะครับผม
มันพยายามบอกให้เอาคืนเอาคืนนะมันดึงดึงแล้วดึงอีก ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดนะครับ อากาศก็จะเปิดครับ
เก่าที่เก่า
เราก็นั่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้
โดนไหมครับโดนไหมครับ
ย เอ้ย
นะครับ เบามากครับ
สตางค์เหมือนเดิมนะ นะ
โอ้ยเปียง
อุ้ยอุ้ยแม่งามแต่ว่า
มาแล้วครับมาอีกแล้วครับ
อุ้ยแม่งามแต่ว่า
ใส่สวยเลยครับ
พี่บ่านี่คันได้กินแล้วบ่มีรุดนะ
ปาก
คันได้กิน
ปากเลยครับ
พวกมีหนวดมีเข่านี่กินแล้วอยู่ตลอด เป็นไม้กันไว้วะ เห็นว่ามันเมื่อยว่ะ
โอ้ใส่รองเท้าอะไรเลย สับเด็ดลาย
หาไม้ซักซักซักขี้ดินลงเอาขี้ดินทรายตัวนี้กบทางยาง
ใช่ครับ
แล้วเลยนะเจ้าจึงได้ย่างสะดวกเวลาตีเบ็ด
มันตก ลายมันกินลาย
นี้หน้าดินก็ แซงไปแล้วนะครับ คือครับ
ห้ามมองห้ามมอง
ร้อนนี่แล้ว <laughs> ดังปั๊บกับหันปุ๊บโลดได้
แม่หลังเก่าอยู่นะ แม่ขานี่ครับโอ้ย เบาหน่อย
เสร็จ
เบรกอ่อนโพด ใส่ตัวไป
โอ้แม่งาม
อีกแล้วครับผม ไอ้ที่สวยเลยนะครับ นี่ครับ
บ่จับเป็นตัวให้เขาเบิ่งน้ำแหน่ <laughs> มีแต่โยนน่ะนะ
ยังบ่ได้เด้มือ หันลมนะ
สู้เด้สู้ทางไกลก็ ถ้าสั่นก็มีเอฟเฟกต์ถือ
เปิดเบรกบ่ได้เสียว เป็นไงก็พอได้สูได้เพิ่นดึงไป
ดึงไปมันก็มีเอฟเฟกต์อยู่ดอก
แม่นครับ ครับปิดเบรกที่เพิ่นจะดึงปีนไปเลย
ดากโกงเลย
ครับ
<laughs> ดากยกโหลดแล้ว ลำใหญ่ปานใดมันก็เอายกแล้ว
ปลา
โอ้ย
ปลากิน
โอ้ หลากเลยเว้ย
บัว โอ้กินแห้งเลย
ปลายังวะ คือดึงโหด
โอ้ก็
โอ้ยอุ้ยแม่บอกมากเลย น้ำดึงแห้ง
อุ้ย
โอ้ย
ครับ
ฝ่ามือฝ่ามือเลย แม่เท่าฝ่ามือเลยครับ
ใหญ่จริงๆนะครับ กระมังครับกระมัง มังใหญ่ครับ
โอ้ยปลากินไก่แท้
ต้องฝ่ามือเลยนะครับ
น้ำมันดึงแห้ง
ขั้นยังตกน้ำ
ไปสวยซะด้วย โอ้กระกังแม่งามเลยข้อมือ
หยอกเฉยๆบ่ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปก่อนนะครับผมมาชมผลงานครับวันนี้ ไม่มีปลาตะโกกเลยนะครับผม มาดูผลงานก่อนนะครับ ครับ
พอได้นะครับ
ครับ มีตัวอยู่นะครับผม กำมังครับ ครับ จะเจอกัน EP หน้านะครับผม